สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้า เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ พ้อกันก็พามานั่งกินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือน อากาศดีสดชื่นค่ะมื้อนี้ แดดออกตั้งแต่เช้าเลยเนาะค่ะเนาะ ลมพัดเย็นๆแม่นบ่ นกก็ร้องเพลงให้ฟังส่งเสียงอันเจี๊ยวจ๊าวเลยเด้อค่ะ บรรยากาศก็เงียบๆอยู่ค่ะ เว้นแต่ว่ามันมีเสียงอันลมเสียงอันนกเนาะค่ะเนาะ มันก็ แต่ว่าทั่วๆไปก็เงียบๆกว่าทางเฮือนเอื้อยนี่ มา เงียบๆเขียวๆเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟค่ะ เบิ่งควันกาแฟ โอ้ย หอมมีแฮงขนาดนั้นค่ะเด้อ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ มา นั่งจิบกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟัง ลมเย็นๆ แดดอุ่นๆ มาเด้อจ้ะเด้อ กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้า มาค่ะ คนเว้าก็ยังเสียงแจ้วๆอยู่เด้อค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อ มา นั่งตากแดดไปนำกันนำเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆ โมเมนต์แบบนี้ก็ต้องทำเองเด้อค่ะ เอื้อยมานั่งคิดเบิ่ง ถ้าเราบ่ทำเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เอาตัวเองออกมานั่งในสวน ก็อยู่แต่นำเนื้อเฮือนแม่นบ่คะ อันนี้แฮ่งเว้า แต่มันก็เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะ ถ้าเราบ่เอาตัวเคลื่อนตัวเองออกมาไปหาที่สถานที่อื่นก็ เราก็ได้นั่งอยู่ตรง อยู่แต่จุดเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็เดิมๆแม่นบ่คะ อันนี้ก็ถ้าอากาศดีก็ มานั่งเนาะค่ะเนาะ นั่งคุยกันอยู่นำสวน เห็นอันดอกไม้บาน อันทางหลังเอื้อยนี่ก็ดอกกุหลาบสีชมพู เบิ่ง เอียงคอเบิ่งก่อนนะ สีชมพูเนาะค่ะเนาะ ทางก็เป็นจีหลายเด้อค่ะ ที่ว่าอันนี้ดอกมันบานก็บานเป็นบางอัน บางดอก แต่ว่าจีขึ้นเป็นพวงเลยค่ะ ปีนี้ดอกกุหลาบขึ้นงาม ก็งามคุปีแล้วค่ะ แต่ว่ามันส่วนมากเอื้อยเพิ่นบ่อยู่ซะซี้ค่ะ ปีนี้ได้เห็นเพิ่นบาน บานก่อนออกน่ะไปอันล่องเรือ อีกอาทิตย์กว่าๆค่ะ เอื้อยก็น่ะไปละ ไปล่องเรือละ เทื่อนี้น่ะไปทางเหนือของเยอรมัน แต่ว่าน่ะใช้เวลาเท่าเหลือนี้ก็เบิ่งซะก่อนค่ะ บางเทื่อก็อาจสิเป็น ประมาณเท่ากับปีที่แล้วสี่เดือนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเบิ่งก่อน เพราะว่าเอื้อยก็ยังบ่ได้อัน ปีนี้ง่ายๆค่ะ สบายๆ เพราะว่าเบิ่งสภาพว่าเป็นแบบเหลอซี้ค่ะ ถ้าว่าอยากพากันล่องหึงก็พากันล่องต่อ ถ้าว่าบ่อันนั้นก็พากันกลับ เพราะว่าบ่ได้ฟิกเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันฟิกแล้วมันสิคือคล้ายๆกับเราต้อง อันนั้นปีที่แล้วนี่ก็ฟิกอยู่เด้อค่ะ ฟิก ว่าน่ะไปห้าเดือน แต่ว่าน้ำเพิ่นแห้งเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วที่เอื้อยไปฝรั่งเศส แต่ว่าปีนี้ก็เลยบ่ได้ฟิกกัน เบิ่ง เบิ่งว่าสถานภาพทางอันร่องน้ำเพิ่นเป็นแบบใดก็ คำว่าอัน ขี้คร้านสองคนแล้วก็พากันล่องกลับเนาะค่ะเนาะ ก็เว้ากันง่ายๆแม่นบ่คะ บ่ บ่เยอะ มา แต่เอื้อยยังบ่ได้ไปอยู่นี่เนาะค่ะ เอื้อยก็เตรียมของเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เอื้อยอยู่ ของปีนี้ก็บ่ได้ซื้อไปเยอะค่ะ เพราะว่า ปีที่แล้วมันเอาไปเยอะ มันก็เลยขนขึ้นขนลงหลายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยมาเป็นอันบทเรียนก็เลยเอาของที่ว่า เพราะว่าอยู่ก็เหลือมันก็ซื้อได้ แต่ว่าของหนักๆเนี่ยเอื้อยก็ต้องช็อปเข้าไปนำเรือเนาะค่ะเนาะ ซื้อเข้าไปอันตุนไว้ซี้ค่ะ แล้วอีกอย่างเราไปกันสองคนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าอันมันบ่ได้กินพอพิลึกว่างั้นเถอะปะ เพราะส่วนมากก็จอดหม้องนั้นขึ้นหม้องนี้ก็พากันย่างก็พากันไปนั่งอัน นั่งกินหั้นกินนี้ซะเนาะค่ะเนาะ แต่ก็แฮ่งเว้าเบิ่งคร่าวๆเบิ่งค่ะ ช่วงนี้เอื้อยก็เตรียมเก็บของนำเรือนเนาะค่ะเนาะ ของกระจุกกระจิกที่ว่าเอื้อยบ่ได้ บ่ได้เอาบ่ได้ใช้แล้วเอื้อยก็เก็บออกไปซี้ค่ะ บ่ได้เอามา มาสะสมแต่ไว้ก็เลย ก็คักอยู่ค่ะ บ้านก็โล่งๆ เพราะว่ามันเรือนมันก็น้อยเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเรือนใหญ่ก็เก็บง่าย ขนาดเก็บง่ายก็คนเรานี่ก็ชอบสะสมเนาะค่ะเนาะ บางครั้งเป็นบางช่วงอายุกาลเวลาของคนเอื้อยตุ๊กตาว่า คิดไปคิดมาก็บางคนก็สะสมของ ชั่วชีวิตเนาะค่ะเนาะ ทำงงทำงานซื้อหั้นซื้อนี้ สะสมถิ้มไว้บัด บัดมาเป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใช้เพิ่นตั้งแอ้งแม้งอยู่แม่นบ่คะ ตั้งซื่อๆอยู่ก็ เราก็เอาไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาไปเอามาพั่นมันบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใช้มัน คนอื่นมันก็บ่ได้มาใช้นำเราแม่นบ่คะ เอื้อยแฮ่ง เอื้อยแฮ่งคิดผู้เดียวเอื้อย แล้วบางทีก็มาแต่สะสมของเนาะค่ะเนาะ เอาแบบหั้นแบบนี้ก็พอจริงๆแล้วมัน มันบ่ได้ มันบ่ได้ใช้ปานนั้นเดะค่ะ เพราะว่าซื้อมาบางทีก็ถูกแด่แพงแด่ถูกใจแด่ ที่ว่า ที่ว่าซื้อนี่ก็คือถูกใจเนาะค่ะเนาะ คนส่วนมากสิถูกใจถึงได้ซื้อแม่นบ่คะ ซื้อมาแล้วก็ถ้ามาใช้ก็ช่วงเวลาหลายปีใช้ก็ถือว่าคุ้มเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าซื้อมาแล้วบ่ บ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ เอามาตั้งนี่ก็ ตั้งไปตั้งมาก็เป็นเศษขยะเด้อค่ะ ของ ของที่ซื้อของที่อัน อันนี้ค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้ก็เอื้อยก็ต้องคิดค่ะ ถ้าเอื้อยน่ะซื้อแต่จักอย่างก็บ่แม่นว่าน่ะซื้อหมดเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบางทีมันก็บ่จำเป็นจะต้องได้ใช้เลย บางทีก็ซื้อมาเพราะอยากได้แม่นบ่คะ อันนี้แฮ่งเว้าอันความอยากได้ความสะสมเนาะค่ะเนาะ บางทีซื้อมาเพราะอยากได้ แต่ว่าซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้ก็เยอะค่ะ เอาเฮ้อคนอื่นก็เพิ่นก็บ่เอาค่ะ เพราะมันบ่แม่นสไตล์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องมา เออ เดี๋ยวนี้ก็ต้องคิดว่าการซื้อของบางอย่างก็ซื้อแล้วใช้ตัวเองเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่ใช้ก็บ่ซื้อค่ะเอื้อยเดี๋ยวนี้หั้น สิเป็นแบบนี้ มันก็อาจสิคล้ายๆกันหมดเด้อค่ะ คนทั่วโลกนี่ก็นะ อืม มื้อนี้ฝอยกาแฟหมดถ้วยเลยโดยไม่รู้ตัวเนาะค่ะเนาะ จักเว้าเต๋อฟังเด้อค่ะเด้อ คันผู้เหลือฟังก็ฟังจบก็จบ เบิ่งจบก็จบ ก็ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เว้าตามภาษาเอื้อย ถ้าบ่จบก็เบิ่งมาอันแค่นิดๆหน่อยๆก็บ่เว้ากันค่ะ อันแต่ว่าก็ดีใจเนาะค่ะเนาะที่ได้ ที่ได้เข้ามาทักทายกันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงกัน ได้เห็นหน้า เอ้ย ตุ๊กตาหน้าเราเป็นแบบนี้ เว้าภาษาญ้อแม่นบ่ค่ะ ก็ชื่นใจค่ะ บ่ทักมื้อนี้ก็ทักมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ มีอยู่แค่นี้เด้อค่ะคนเราก็ ถ้าทักกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่กันไปนานๆค่ะ อยู่กันไปให้นานๆเนาะค่ะเนาะ นานเท่านานที่ว่าเพิ่นเฮอทำเพื่อเราทำ YouTube น่ะค่ะ <laughs> เว้าซินี้แหละค่ะม่วนๆเอื้อยก็เอื้อยก็มีความสุขได้มาออกกล้องเนาะค่ะเนาะ ได้มาเจอเพื่อนๆได้ทักทายกันก็มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็ดูแลอันดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะดูแลร่างกาย ดูแลตัวเราก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่เบิ่งตัวเองก็ เราก็บ่สามารถที่จะไปดูแลคนอื่นได้แม่นบ่คะ แล้วก็ขอบคุณ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะแบบง่ายๆสบายๆสวัสดีค่ะ